สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณคลองด่านนะ ด้านหลังผมตรงนี้ก็เป็นวัดกกนะวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ พอดีว่าผมไปฟังอาจารย์ยอดมา บอกว่าที่เนี่ยมีตำนานเรื่องผีดุด้วยนะ บอกว่าผีเนี่ยเป็นผีที่อยู่เฝ้าวัดหลอกหลอนชาวบ้านนะที่มาหาปลาอะไรแถวๆวัดเนี่ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยได้เล่าเล่ากันว่า หลวงพ่อพ่วงอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิที่นี่ ได้สะกดวิญญาณไว้ แต่หลังจากที่หลวงพ่อพ่วงมรณภาพไปเนี่ย ผีเหล่านี้ก็กลับมามีฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากนั้นก็มีหลวงพ่อมิ่ง นะรับตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อ ก็มาช่วยสะกดวิญญาณไม่ให้หลอกหลอนชาวบ้านด้วยเช่นกัน ต่อมายุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปครับโลกทันสมัยมากขึ้นนะเรื่องราวต่างๆตรงนี้ก็เลือนลางหายไป อันนี้เป็นเรื่องเล่าชาวบ้านที่ผมฟังมาจากอาจารย์ยอดนะตัวนี้ก็เป็นคลองด่าน คลองด่านหรือคลองสนามชัยอะนะขุดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ล่องเรือเป็นคลองโบราณ แต่เดิมเนี่ยที่วัดกกเนี่ยก็เป็นวัดร้างมาก่อนนะสมัยที่สุนทรภู่ล่องเรือมาสมัยรัชกาลที่สามอ่ะได้เขียนไว้ในนิราศเมืองเพชร บอกว่า วัดแห่งนี้วัดกก เป็นวัดร้าง เห็นร่องรอยของกระสุนปืนของพม่าในช่วงสงครามเสียกรุงด้วย ก็รกร้างอยู่น่าจะมีการบูรณะ เราๆสมัยรัชกาลที่สาม จนถึงรัชกาลที่สี่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เห็นว่าเก่าแก่วัดหนึ่งนะวัดสมัยอยุธยา แถบแถบนี้ก็มีวัดร้างด้วยริมคลองสนามชัยเนี่ย เป็นวัดสมัยอยุธยาหลายวัดเลย